ครับ สวัสดีครับ พบกับช่องต้องสรวิศวันนี้มาพบกันครับกับเหรียญหลวงพ่อรวยวัดตะโก อันนี้เป็นเหรียญ ห่วงเชื่อมนะฮะรุ่นรวยมหาเศรษฐีนะครับ ปี57นะครับ เป็นเหรียญที่คุณ เด่นอยุธยานะครับ เป็นผู้จัดสร้างนะครับ วัตถุประสงค์ในการจัดสร้างก็ วัตถุประสงค์ดี แล้วก็เป็นเหรียญที่มีพุทธศิลป์ที่สวยงามก็เลย จึงได้มานำเสนอนะครับ อันนี้เป็นเนื้อทองแดงผิวรุ้งนะครับ เห็นเป็นผิวอย่างเงี้ย เนื้อทองแดงผิวรุ้ง เหรียญรุ่นนี้จะมีการจัดสร้างเนื้อเนี่ยก็แบ่งเป็นหลายโซนด้วยกัน แต่โซนละเนื้อนี่ก็จำนวนการสร้างไม่เยอะนะครับผม จะมีเยอะก็เป็นน่าจะเป็นทองแดงนะครับผม แต่ก็ไม่เยอะไม่ได้เยอะมากสร้างแค่ประมาณ10,000 เหรียญ แต่ทองแดงผิวรุ้งอันนี้สร้างอยู่ประมาณ 3,000 กว่าเหรียญนะครับผมถ้าผมจำไม่ผิดนะเรามาเข้าเรื่องกันเลยนะครับ ดูความเรียบร้อยนะครับผมของเหรียญ ผมได้มาก็เลยจึงมารีวิวนะครับ ก่อนที่จะเปลี่ยนมือไปฮะ นี่ครับดู เหรียญนี้คือ เนี่ย การแกะบล็อกเป็นอย่างนี้จริงๆนะครับผม เนี่ยให้ดูรายละเอียด หน้าตา เหรียญนี้แกะบล็อกจะเป็นเส้นเฟี้ยนอย่างนี้นะครับ เฉพาะเอกลักษณ์ของเหรียญนี้นะ จะเป็นเส้นเฟี้ยนอย่างนี้นะ ผมยังไม่เคยเห็น ขอบตัดค่อนข้างจะเรียบร้อย ยังไม่เคยเห็นเก๊ดีนะ สิ่งที่ควรจำ เดี๋ยวให้จำขอบตัดไว้ แล้วก็จำโค้ด นะครับจำโค้ดนะครับตอกคมชัดลึกอย่างนี้ครับ เดี๋ยวยังไงเดี๋ยวผมทำเป็นภาพนิ่งให้ท่านผู้ชมได้จำฟอนต์เลข อันนี้ก็เป็น น่าจะเป็นศาลานะครับ หรือโบสถ์นะฮะโค้ด แล้วก็โค้ดตัวเลขนี่อยู่ตรงนี้ ตัวเลขเขาจะออกเป็นแบบไทยๆหน่อยนะครับผม สวยงาม เดี๋ยวยังไงผมก็ทำเป็นภาพนิ่งให้ท่านผู้ชมได้ชมกันแล้วกันนะครับ เนี่ยครับ จำฟอนต์ตัวเลขไว้ครับผม ดูตาเปล่าก็เห็นนะจำฟอนต์ให้ได้ ห่วงเชื่อมจะเป็นอย่างนี้นะครับ เหรียญจะเป็นแบบนี้ เชื่อมในรูปแบบใหม่นะครับ เส้นสายคมชัดลึกนะครับผม ยังไม่เคยเห็นเก๊นะ หรืออาจจะมีแต่ว่าเก๊ดีๆไม่เคยเห็นนะครับผมรับรองได้ว่าไม่เคยเห็นรูปแบบนี้จำไว้ว่า เหรียญด้านหน้ารอยแกะบล็อกแกะพิมพ์ จะเป็นเส้นเฟี้ยนคม อย่างนี้เลยครับผมเนี่ย นะครับเนี่ยตรงคอหลวงปู่เนี่ยเห็นปะ เหรียญนี้แกะบล็อกสวยงามครับผม ค่อนข้างจะทันสมัย นะครับผม หน้าตาหลวงปู่นะครับผม ความคมชัด ก็เลย เก๊ก็เลยแบบ ไม่อยากทำผมคิดว่าเก๊ทำยากนะมันก็เลยไม่อยากทำนะฮะ เนี่ยครับผม แต่ก็อย่าวางใจ นะฮะจำไว้หนึ่งคือ เหรียญ รุ่นนี้จำไว้ห่วงเชื่อมเรียบร้อยแบบนี้ ห่วงเป็นแบบนี้นะไม่ต้องลงกล้องลงกล้องดู ห่วงเป็นอย่างนี้นะครับอันนี้เป็นทองแดงผิวรุ้งนะครับผมไม่ใช่ทองแดงผิวไฟ ทองแดงผิวรุ้งนี่ก็ถือว่าเป็นเนื้อพิเศษนะครับผมสร้างน้อย 3,000 กว่าเหรียญถือว่าเป็นเนื้อพิเศษนะครับผม เนี่ยครับผม จำไว้ เนี่ยครับ รอย การแกะบล็อกครับผม สวยงาม ขอบตัด จำขอบตัดจะเรียบร้อย เนี่ยครับผมเรียบร้อยขอบตัดเรียบร้อย คือเหรียญรุ่นนี้โดดเด่นไม่ต้องจำรูปทรงจำหน้าตาจำความคมชัดความสวยงามอย่างเดียว เก๊ทำไม่ค่อยได้แล้วก็จำโค้ดสิ่งสำคัญเลยจำโค้ดเดี๋ยวผมจะขายภาพนิ่งโค้ดไว้ให้นี่ครับผม โค้ดภาษาจีนอันนี้โค้ดเป็น ขายรูปศาลาอันนี้เป็นฟอนต์ตัวเลข ตัวเลขเป็นงี้นะครับจับให้แม่นนะครับ ก็ได้พระแท้ๆมาก็เอามารีวิว บอกต่อกันในความรู้ที่ผมมีนะครับผม ใครมีหรือว่าใครมีก็ส่ง มาให้ผมชมได้ครับผมยินดีรับเช่านะ ผมยินดีรับเช่านะครับผม เนี่ยครับ สวัสดีครับคลิปนี้ยังไงก็ฝากกดติดตามเพื่อให้ผมเป็นกำลังใจในการที่จะทำคลิปต่อๆไปจะนำพระแท้ที่ผมได้เช่าบูชาด้วยตัวผมเองเลยทำคอนเทนต์เองซื้อเดินซื้อเองรับเช่าเองแล้วก็มานำเสนอเองครับผม สวัสดีครับอย่าลืมกดติดตามนะครับ